เอากันอีกหนึ่งเครียดไหม
ใครเครียด
ในพรรคเพื่อไทยเขาเครียด
อันนี้ใครเครียดต้องถามว่าใครเครียดอืม
ในพรรคเพื่อไทยเขาเครียด ครั้งแรกนะ หน้าตาครม.เศรษฐาหนึ่งนะ ปรากฏชื่ออาจารย์ชูศักดิ์สิรินินเป็นรองนายกรองนายก ฝ่ายกฎหมาย
อืม
เป็นมือกฎหมายของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง
ค่ะ
ในพรรคเพื่อไทยเขาโอเค
ก็ทุกคนไม่กังขาใดๆทั้งสิ้น
สังคมในภาพรวมก็โอเคกับชื่อนี้
ใช่รับได้อาจารย์ชูศักดิ์
แต่โค้งสุดท้ายครับ แต่โค้งสุดท้ายครับชื่อของอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินกระเด็นออกจากโผ
ถูกลบออกไป ถูกลบออกไป
กระเด็นออกจากโผ
แล้วชื่อที่มาแทน
ชื่อที่เข้ามาแทนก็คือ
พิชิตชื่นบาน ยังจำชื่อนี้ได้ไหมคะ คุณพิชิตชื่นบาน หรือทนายพิชิตชื่นบาน นักกฎหมาย
ในบัดดลในบัดดล
สังคมก็เซ็งแซ่เลยแหละ
ในบัดดลเริ่มจากภายในพรรคเพื่อไทยก่อนในบัดดล สังคมพรรคเพื่อไทยด้วยกันเองเขาตั้งคำถามอาจารย์ชูศักดิ์ทำงานถวายหัว
ใช่ ที่ผ่านมาต้องบอกเลยนะ
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย
ที่ผ่านมา
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายยืนหยัดอยู่กับพรรคเพื่อไทยในทุกสถานการณ์
ค่ะ
ขณะที่พิชิตชื่นบานทำอะไรพิชิตชื่นบานเป็นทนายประจำตระกูล
ค่ะ
ชินวัตร
ชินวัตร
เป็นทนายประจำตระกูลจันทร์ส่องล่า
ครอบครัวชินวัตร
แค่เป็นทนายชินวัตร จะเป็นอะไรก็ได้อย่างนั้นหรือ คนทำงานแทบตายถวายหัวอย่างอาจารย์ชูศักดิ์ถูกเคลียร์ กระเด็นในโค้งสุดท้าย
อืม หลุดผังหลุดโผ
นี่ก็คือสิ่งที่ ในสังคมเพื่อไทยเขาวิจารณ์กันว่า แรง ขณะเดียวกันสังคมนอกพรรคเพื่อไทยเขาก็วิจารณ์แรงกว่า
อืม
เพราะ คุณพิชิตชื่นบานคุณพิชิตมีฉายา
ค่ะ
ทนายถุงขนม
ใช่ ถุงขนมสองล้าน มีตัวเลขด้วย ทุกคนจำแม่นเลย อืม
ทนายถุงขนม
ใช่ ทนายถุงขนมสองล้าน อืม
ทนายถุงขนม
ค่ะ
จะเข้ามาเป็นมือกฎหมายให้กับรัฐบาลเศรษฐาแทนที่อาจารย์ชูศักดิ์สิรินิน
ทั้งภายในภายนอกพรรคต้องบอกเลย ภายในพรรคเขาอาจจะไม่กล้าเสียงดังเยอะไง แต่ได้แต่ซุบซิบซุบซิบ อืม
แต่แต่ยังปราณีความรู้สึกของผู้คนอยู่นิดนึง แทนที่จะเข้ามาแทนที่อาจารย์ชูศักดิ์ในตำแหน่งรองนายกฝ่ายกฎหมาย
ค่ะ
ถูกส่งเข้ามาเป็นรัฐมนตรี
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ดูแลกฎหมาย
ใช่ค่ะ ดูแลทางด้านกฎหมายแทน
ดังนั้นดังนั้นจะไม่มีรองนายกฝ่ายกฎหมายแต่จะมี
รัฐมนตรี
รัฐมนตรีประจำสำนัก
ฝ่ายกฎหมาย
ฝ่ายกฎหมายเท่ไหม
ใช่ เพราะถามกันเยอะไง ว่าเอ๊ะดูแล้วสแกนชื่อไม่มีรองนายกฝ่ายกฎหมาย
เท่ไหม เท่ไหม เท่ไหม
อืม
สังคมที่เขามีคำถามมากกว่าเขารู้สึกมากกว่าก็เพราะเส้นทางสู่การเป็นรัฐมนตรีครั้งนี้ของพิชิตทนายถุงขนมมัน มันจิ๊ดจ๊าดมันฉูดฉาด
คือแต่ละเส้นทางเนี่ยมันมีคำถามเยอะ
โอเค
แล้วคนก็จดจำกันเยอะด้วย
โอเค
แล้วคนก็ขุดคุย อืม
ย้อนเส้นทางดวงดาวของพิชิตกันสักนิดสิครับเอาเพจขึ้น
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ตอนนั้น
ตอนนั้นพิชิตเป็นหัวหน้าทีมทนายของคุณทักษิณในคดี
ที่ดินรัชดายังจำได้ใช่ไหมคะที่ดินรัชดานั่นแหละอืม
ปีนั้นนั่นเองคุณพิชิตก่อเหตุฉาวหิ้วถุงขนมมูลค่าสองล้านบาท เงินสดๆเข้าไปในเขตศาลฎีกา
นี่แหละจึงกลายเป็นฉายาที่ทุกคนพอพูดถึงคุณพิชิตปุ๊บก็จะพูดถึงทนายถุงขนม
ด้วยความเคารพยังจำกันได้ใช่ไหมครับคดีที่ดินรัชดาเนื่องจากหนึ่งในจำเลยก็คือคุณทักษิณดังนั้นคดีที่ดินรัชดาถูกนำขึ้นสู่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญา
แผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
โอเค
ใช่แล้ว
ก่อเหตุฉาวหิ้วถุงขนมสองล้านสดๆเข้าไปในเขตศาลฎีกา
ค่ะ
ศาลฎีกาสั่งจำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญาฐานละเมิดอำนาจศาล
ย้ำนะละเมิดอำนาจศาล
ขณะเดียวกันสภาทนายความสั่งถอนใบวิชาชีพทนายห้าปี
ใช่ก็ถอดชื่อตอนนั้นอะถูกถอดชื่อออกไปจากระบบของสภาทนายความ
ข้อมูลดังต่อไปนี้ มันสะท้อนว่าไม่ใช่ประเทศไทยทำไม่ได้อย่างนี้นะ จากปีห้าหนึ่งขยับมาปีห้าสี่
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เกิดอะไรขึ้น
สามปีผ่านไป
ปรากฏว่า
พิชิตทนายถุงขนมได้เป็นสสปฏิริษีพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
สมัยนั้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ใช่ค่ะท่านนายกยิ่งลักษณ์ค่ะ
ขณะเดียวกันก็จะเป็น behind the scene เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่มีบทบาทในการร่วมผลักดันร่างกฎหมายนิรโทษฉบับสุดซอย
ใช่ลักหลับตอนตีสามไงจำได้เลยเผลอๆหลับไปตื่นขึ้นมาตกใจ
ฉบับ ฉบับที่ทำให้คนไทยโกรธและคนไทยลงท้องถนนกันครึ่งค่อนประเทศ
ใช่ค่ะ
จำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จำได้ใช่ไหมครับ และเป็นเงื่อนปมที่นำไปสู่การรัฐประหาร สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด
ใช่คุณยิ่งลักษณ์อืม
ขยับมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์ ถูกฟ้องในคดีรับจำนำข้าวต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ค่ะ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปรากฏว่า
หัวหน้าทีมทนายของยิ่งลักษณ์ก็คือ
ปรากฏว่าชื่อพิชิตเนี่ยแหละค่ะเป็นหัวหน้าทีมทนายคดีรับจำนำข้าวของท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์
คดีจบอย่างไรช่างมันเถอะ
ค่ะ
ขยับมาอีกที สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืม เรามาเห็นชื่ออีกทีคุณพิชิต ชื่นบานเป็นสสบัญชีรายชื่อของ
สมัครสมัคร
สมัครเป็นสสบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ของทสชจำได้ใช่ไหมคะ
ไทยรักษาชาติ
ใช่ค่ะที่ถูกยุบไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
ครับ
อืม
สุดยอดเลยนะ สุดยอดเลยนะ ตระกูลชินส่งประกวด ส่งสมัครสสปฏิริษีคราวนี้เปลี่ยนจากเพื่อไทยไปสมัครในนามของพรรคไทยรักษาชาติแต่ก็ยุบพรรคกันไปเสียก่อน
ค่ะ ไทยรักษาชาติ ตอนนั้นเขามี จบไปแล้วค่ะ
ขยับมาอีกทีคุณพิชิต เป็นข่าวอีกครั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ช่วงนี้เลยช่วงนี้เลยว่าที่
กำลังจะกำลังจะ
กำลังจะเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีดูแลทางด้านกฎหมาย
เรื่องของคุณพิชิต ชื่นบานนะ ในสังคมการเมืองเขาก็ตะโกนกันดังๆคิดคิดแล้วใช่ไหมเนี่ย ตอบแทนกันด้วยเก้าอี้รัฐมนตรีอย่างนี้เนี่ยไม่รู้สิจบไม่รู้ เขาพูดเราก็มาเล่าต่อ